สวัสดีนะครับนี่ก็อยู่ช่องบอลบอล ออนทัวร์นะครับเนาะก็หลวงตาท่านก็บิณฑบาตอยู่ที่โรงเรียน นะครับเนาะ หนองบัว สระหนองบัวนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรม ก็วันนี้ก็ความศรัทธาในหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธนะครับชาวบ้านก็มาใส่บาตรกันโอ้ อนุโมทนาสาธุครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ มาถอยมา ถอยไปเด้อได้ ถ่ายต้องถอยนะครับเนาะ ขออนุโมทนา ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ขออนุโมทนาสาธุญาติธรรมทุกท่านนะครับ อันนี้ก็หลวงตาท่านก็บิณฑบาตอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวละครนะครับ ตำบลหนองบัวละครอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับ ที่ ครับก็เป็นบุญนะครับ แล้วก็หลวงตาท่านบิณฑบาตอยู่ที่ โรงเรียน หนองบัวละครนะครับก็นี่ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ รถ นะ เดี๋ยวบอกตะวิ วิเป็นบาเด้อวิพื้นเป็นคลื่นเป็นคลื่น พื้นต่ำนะ ขออนุโมทนาสาธุครับ ขออนุโมทนาสาธุ
กล้าชนบาทเลยนะคะ
ญาติธรรมเยอะมากครับวันนี้เนาะญาติธรรมที่มาใส่บาตรโอ้หลายร้อยนะครับเป็นพันนะครับเนาะวันนี้ขออนุโมทนาร่วมกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะที่มา ตักบาตรหลวงตาบุญชื่นหลวงพี่ไก่แล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับเนาะโอ้ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะ
เหมือนกับมา
ไม่ต้องครับเดี๋ยว
ขอบคุณผ่านทางนี้นะฮะ สำหรับเส้นทางวันนี้นะฮะหลังจากที่ท่าน ฉันเช้าเสร็จนะครับ ก็จะออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะฮะโดยใช้ถนน เส้นด้านหน้าของโรงเรียนนะฮะถนนด่านขุนทด พระทองคำนะฮะไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปไหน มีสื่อบางสำนักเนี่ยนะครับ ก็นำไปลงนะครับ ผิดนะฮะ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องบอลบอล ออนทัวร์ด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ ตอนนี้สองฝั่งนะครับรอ แถวใส่บาตรกันอยู่นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับผม
ช่วยกันนะฮะ ช่วยกันเก็บดอกไม้ด้วยจ้า ดอกไม้นี่เยอะนะฮะทุกวันนี่ เป็นความเชื่อนะฮะมีดอกไม้อะไรมา โรงเรียน
โอ้ยตัวเล็กตื่นแต่เช้าจัง
ตัวน้อยน้องตัวน้อยเก่งมากเลย
<chuckles> เออน้องตัวน้อยมาด้วยตื่นแต่เช้าเลยจำม่ำด้วย <chuckles>
ถอดรองเท้าด้วยนะคะพี่ถอดรองเท้าด้วยนะคะ
จ้า ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมนะครับตอนนี้ก็ตื่นแต่เช้ากันครับเนาะใส่บาตรกันนะครับเนาะ สองฝั่งเลยนะครับมีฝั่งนี้ด้วยนะครับเนาะโอ้ วันนี้ญาติธรรมที่ นี่เยอะมากเลยครับเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับผม น้ำระวังด้วยนะครับเนาะ
ขยับน้ำเข้าไปข้างในหน่อยค่ะระวังปู่ชนนะคะ นิดนึงลูก
จ้าครับผม ก็ขออนุโมทนาสาธุ
ระวังนะ จะตีโค้งแล้ว
โค้งยังโค้งอ่ะโอ้
ไม่เป็นไรมี
หลายนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อครับเด้อ
มีบุญหลายเนาะได้มาห่วมกับหลวงตาเนาะ
ไหนครับเหรอ
มีบุญหลายดอกได้ห่วมกับหลวงตาจ้ะ
เนาะ แน่นครับเนาะ
นี่บอกกล้าบอก
หาได้ยากเลย ครับ
ปีกายที่น้ำท่วมปีนี้โชคจังคักวันของฉัน
ครับผม
ตามมาโปรดแต่ต้นปี
เนาะครับผม
สองรอบแล้วนะครับมาจากโนนสูงครับ
ตามมาสองรอบเลย อำเภอโนนสูงนะครับนะครับ
แต่งตัวเตรียมพร้อม เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เขาเรียกว่า
ครับนั่นนะครับโอ้ญาติธรรมอันนี้ก็แถวที่สองนะครับเนาะ แถวแรกจบไปแล้วครับก็ ญาติธรรมมา รอใส่บาตรกับหลวงตาเยอะมากนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับ ชาวบ้าน หนองบัวละครแล้วก็ ชาวบ้านใกล้เคียงนะครับอำเภอใกล้เคียงบางท่านก็ตามมาไกลเลยนะครับนะข้ามอำเภอข้ามจังหวัดมาก็มีนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับกับญาติธรรมทุกท่านครับ ก็รอใส่บาตรเยอะนะครับนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับก็ เรา เยอะมากครับ ไปเส้น 4008 ถนนเส้น 4008 ครับ
เส้นตรงเส้น
เส้นตรง
ไปตรงแค
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับนี่ก็โอ้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับนะ ครับรอใส่บาตรใช่ไหมครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องบอลบอล ออนทัวร์นะครับขอบพระคุณครับขออนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ